ไม่แอคแล้วแอบถ่ายลุงชอบแอบถ่าย
ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนเออลืมเอากระเทียมมาให้แกะหมดแล้วมัน
น้ำไหมเหงื่อออก
อืม
เยิ้มแล้ว
อืมไขมันกระจาย พี่น้องอะไรไม่เห็นเหมือนกันเลย คนละอย่างไงตอนแรกคิดว่าคงจะหุ่นเหมือนกันแหละ
ตอนตอนนั่งรถมาไหม
ลุงนวลก็ทรงหนึ่งนี่ก็ทรงหนึ่ง
ว่า
ตัวเล็กกว่าเพื่อน
ว่าลุงต้องสูงโย่งแหละใช่ไหม
ใช่
เนี่ย อันนี้คือกุ๊ก
ต้องหุ่นเหมือนลุงนวลแหละ
กุ๊กทำอาหารสำหรับวันนี้ อันนี้ฝีมือชิม เชลชวนชิม
เพิ่นกินหัวปลาดุกอิ่มแล้ว
ซอสปลาดุกปลาดุก
พอพอทำลาบเสร็จเนี่ยกินไม่ลงอิ่มหัวปลาดุกแล้วว่ะ
หัวปลาดุกอีก
อืม
อืมอย่าไปคนดิพอแล้วพอแล้ว
ปลาพริกพริกกันแกเตือนมาแล้วแกบอกอย่าไปให้ปลามันสุกไว้นั่นได้
อืม
อืม
มันเละแล้วน่ะ มันเดือดตั้งนานแล้ว
สุกแล้วเนาะ
อืม
มันเดือดนานแล้ว
โอเคดูแล้วตอนนี้ยังไม่ถูกใจยังไม่เปิดเดี๋ยวดูมันนะ
บ้านมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวไปดูไหมอยากรู้อ่ะ
อืมแล้วคน
อืมสั่งตรงไหนอ่ะ
เออดีนะอืมนะลาบเลย
อืม
ลาบปลาลาบปลาดุก
เนาะมะขามเปียกมันยังไม่ไอ้คนสมุทรปราการบอกให้ตามสูตรไอ้นี่บอกใส่มะขามเปียกอย่างเดียว
ครับเปียกใส่ยัง
ใส่ไปแล้วใส่ตั้งแต่ต้มตอนแรกแล้ว
อะไรเอาใส่มะนาวอีกเหรอ
ใส่ไอ้ต้องต้องเชื่อคนละคนอ่ะ
โอ้โหกินไม่ได้เลยกันเลย
ลุงนวลเยอะมะนาวกับมะขามออกอย่างเดียวอ่ะ
อีกส่วนหนึ่งให้บอกใส่มะขามเปียกอีกคนหนึ่งใส่มะนาว
อืม
เขาเขาบอกให้ใส่สองอย่างไอ้ไอ้คนสมุทรปราการ
เนี่ยเออ อะไร
ไอ้นี่บอกให้ใส่มะขามเปียกอย่างเดียว
อืม ไม่รู้แล้ว
แต่ต้มปลาเป็นต้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆไอ้รสจัดๆอร่อย
อืม
ต้องเชื่อสองคนต้องเชื่อ แต่เราจะทำตามคนไหนกันนะ
อืม อืม
ลูกใช้ไม่ได้จริงๆเนาะ
อืม
ใช้ได้อย่างอื่นใช้ทำกับกินกับแก้ไม่กินได้
ลุงนวลนี่ชอบแอบถ่ายหกคือดีมั้ง
เรา
เออ เออไม่ได้เรื่องไม่ได้
โอเคอยู่ลีโอลีโอแล้วก็ลีโอต่อไป
ก็ลุงกินเหล้าไม่ได้จริงๆไม่งั้นกินอันนี้ จริงๆคนไม่ใช่ไม่แน่นหนักแค่นี้หรอกลุงไปไม่รอดจริงโอ้โหกลับ
มีแต่หงตั้งกี่กล่องอะกล่องบานเตหลักฐาน
อันนี้เก็บไปทิ้งเยอะแล้วนะ
เหรออือหือ
ใช่ ไปอายเขา
หงทั้งนั้นเลยอ่ะ
จะไม่รู้กี่ปีแล้ว
ตั้งแต่อยู่นี่อยู่กองอยู่ตรงนี้สี่ห้ากอง
อันนี้
หกกอง
เอาไปทิ้งนู่นแบบยี่สิบสามสิบ
อือหือกินแต่หง
อาจารย์อาจารย์
แต่ไม่ได้ไม่
อ๋อ อยู่นี่
อ๋อใส่ยัง โอ้เพิ่งใส่
เหรอ
หอมผักชีอ่า
อืม
ต้องให้น้ำร้อนๆใส่ที่หลัง
นะ
อืม
ชนแก้ว
อืม
อ่า
อุ้ย